อันนี้แกะกุ้งแล้วบ้างหลัง
อืมอันนี้อาจารย์ก็ทำอะไร
อืม อืม
อาจารย์ขอที่เยอะ
อันนี้คั่วถั่วใช่ไหมใช่ปะอืมคั่วถั่ว
พี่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 วางถ้วยมาอยู่แล้วนี่นี่เดี๋ยวหนูใส่นี่เลยนะ
อันนี้ต้มหมูสับ อืมมะพร้าวขูดขาววกคั่ว ไม่ต้องไม่ต้องค่ะ อืมคั่ว อืมมะพร้าวคั่วจนมันเหลืองกรอบ
ไม่ไม่ต้องใส่น้ำมันใช่ป่ะพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ใส่น้อยๆนะพี่น้ำมัน เดี๋ยวพี่ทำไหม
พริกใส่น้ำมันเพราะพริกจะทอด ไม่ต้องเยอะเพราะพริกแค่นี้เองเหรอ อ่า ใส่น้ำมัน
น้ำมัน
ไปสิ
เป็นไรพี่
อืม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่นิ่ม
เพราะมันแค่คุยเออ มันไม่ได้เยอะพอ
จริงเหรอเพราะว่าของมันแบบไม่ได้เยอะ
มันน้อย อืม เพราะเดี๋ยวมันใช้เสร็จแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วไง มันคั่วพริกอ่ะ
เหมือนรู้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็เสร็จแล้ว
กลัวพริก
มันจะเผ็ดนะ
ไม่ใช่ เอานี่เค็ม
อืม
เอื่นด้วยเหรอ
เปลี่ยนเป็นสีแบบเข้มขึ้นแล้วก็ใช้ได้ใช่ไหมพี่
เดี๋ยวมันเข้มขึ้นหน่อยก็ใช้ได้ใช่
พี่ต้าห้ามไปไหนอยู่นี่
อะไร
ห้ามไปไหนอยู่นี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
มันอยู่จนกว่ามันจะได้
นี่อีกแป๊บนึงก็ได้แล้ว
มันได้แล้ว ได้แล้วพี่ต้าให้
ได้แล้วได้แล้วปิดไฟเลย
จริงเหรอ ได้แล้วเหรอ
แล้วคั่วไปแป๊บนึงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ได้แล้วเพราะไฟมันร้อน
เปลี่ยนป่ะ เปลี่ยนป่ะ เปลี่ยนจานเนาะ
จ้ะเออ
ไปจานนี้ดีกว่า
นี่ได้แล้วยัง
โอ้ยแอนมันน่ารัก โอเค
ได้ยังพี่ต้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก่อน ให้มันทั่วๆอีกนิดนึง
ยังอีกเหรอ ยังยังให้ทั่วๆอีก
พี่นิ่มทิ้งไว้เลยดิ
ไม่ได้ไม่ได้มันมีความร้อนเดี๋ยวมันไหม้โอเคเอาขึ้นได้แล้วพอพอ
โอเค โอเค
เอาละ
อ่าเห็นไหมบอกแล้ว
พอให้มันเปลี่ยนสีหน่อยเดียวพอ อืมโอเคแค่นี้แหละเพราะว่าน้ำมันมันมีความร้อนแล้วแช่นานๆไม่ได้
ไม่อยู่ไม่แน่นอน
โอเค
นั่นแหละสีสวย